องอาจจะต้องปรับหูกันนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มต้นที่อาจารย์ณสิการนะคะ รองศาสตราจารย์แพทย์หญิงณสิการ อังคะเสกวินัยนะคะ อาจารย์เป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชาโรคติดเชื้อและอายุรศาสตร์เขตร้อน ภาควิชาอายุรศาสตร์คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลนะคะ วันนี้อาจารย์ก็จะมาพูดในหัวข้อ Next Generation Sequencing for New T B Drugs นะคะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับอาจารย์ด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ก็ขอบคุณก่อนอื่นขอขอบคุณทาง คณะทีมงานจัดงาน World ที บี Days นะคะ จัดงานดูดีมากเลยนะคะ เดี๋ยวศิริราชต้องไปจัดบ้างแล้ว <laughs> แล้วก็อันที่สองขอบคุณทาง Biodesign นะคะที่เชิญให้มาพูดในวันนี้นะคะ หัวข้อที่จะพูดใน สามสิบ นาทีนี้ก็จะเป็นเรื่อง Next Generation Sequencing for New ที บี Drugs นะคะ แต่ว่าคงจะพูดเป็น clinician perspective นะคะ เดี๋ยวในแง่ของเทคนิค technical เนี่ยก็คงน่าจะเป็นทางบริษัทมาพูดต่ออีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้เป็น disclosure นะคะ outline เนี่ยก็อาจจะพูดว่า เอ๊ะ ปัจจุบันเนี่ย ดี เอส ที ที่มีอยู่เนี่ยมันมีข้อจำกัดอะไรบ้างนะคะ อันที่สองคือ เอ็น จี เอส เนี่ย ถ้าเกิดเราบอกโอเคมันดี แต่ว่า workflow เนี่ย หรือว่าการที่ไปใช้ในทางชีวิตจริงเนี่ย มันมีประเด็นอะไรบ้าง แล้วก็ performance คืออะไรนะคะ แล้วก็การ integrate ตัวที่เป็น targeted เอ็น จี เอส เข้าไปในการ manage คนไข้เนี่ย มันจะมีประเด็นอะไรบ้าง อันนี้เป็น burden ที่จะสรุปให้คร่าวๆนะคะว่าปัจจุบันเคสก็ยังเยอะอยู่นะคะ ปีปีหนึ่งก็ยังเป็น สิบ ล้านนะคะ เสียชีวิตก็สักประมาณ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ เคสที่เป็น drug resistant เนี่ย ถ้าเป็น เอช อาร์ ที บี ก็คือเป็น ตัวที่เป็นดื้อกับ S หรือว่า isoniazid เนี่ย แล้วก็ rifampicin เนี่ยก็สัก หนึ่ง ล้านนะ แล้วก็ถ้าเป็น อาร์ ที บี ก็สัก สี่แสนกว่าคน ซึ่ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ก็เป็น เอ็ม ดี อาร์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ เอ็ม ดี อาร์ ก็จะเป็น pre เอ็กซ์ ดี อาร์ นะคะ แล้วก็ส่วนที่เป็น global rate เลยเนี่ย ถามว่าตอนนี้ เอ็ม ดี อาร์ ที บี ในเคสที่เป็นเคสใหม่ ไม่เคยเป็น ที บี มาก่อนเลยเนี่ยประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ อาจจะสัก สามเปอร์เซ็นต์นะคะ ถ้าเกิดว่า previously treat แล้วเนี่ย ก็สัก สิบสี่เปอร์เซ็นต์นะ ดังนั้นเนี่ยคำถามหนึ่งที่เวลาเราเจอคนไข้สงสัยวัณโรคต้องถามว่าเคยเป็นวัณโรคมาก่อนหรือเปล่านะ อันนี้เป็นประเด็นหลักๆนะคะ แล้วก็หนึ่งในสามเท่านั้นที่ได้รับการรักษา เอ็ม ดี อาร์ ที บี นะคะ แล้วก็มีข้อมูลที่บอกว่าจริงๆแล้วเคส เอ็ม ดี อาร์ ที บี ปัจจุบันเนี่ยอาจจะเป็นปัญหาจากการ transmission มากกว่า จะเป็น treatment related นะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราสามารถที่จะลดเรื่องการ transmission ได้ อันนี้ก็คือจะดีมาก แต่ถามว่าปัจจุบัน ดี เอส ที ที่เราเป็น phenotypic เนี่ยก็คือ culture เนี่ยมันก็มีข้อจำกัดอยู่เยอะนะคะ ก็คือที่หนึ่งมันโตช้า รอผลนานกว่าจะออกผลก็ หก อาทิตย์นะคะ ต้องมี biosafety tree ซึ่งเข้าใจว่าไม่ใช่ทุกโรงพยาบาลจะมีนะคะ แล้วก็บางอันยาบางชนิดเนี่ยมันก็ reproducibility ไม่ค่อยดีนะคะ ดังนั้นก็เป็นข้อมูลว่า ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ยก็เลยต้องการให้มี rapid diagnosis test เนี่ยคือต้องควรจะ cover ร้อยเปอร์เซ็นต์ในปี สองพันยี่สิบเจ็ด แต่ถามว่าปัจจุบันเนี่ย เอ่อ cover ได้สักกี่เปอร์เซ็นต์ อาจจะครึ่งหนึ่ง นะคะ ดังนั้นเนี่ยปัจจุบันมันก็ยังไม่ได้ถึงจุดที่เขาต้องการนะซึ่งสิ่งที่ recommend เนี่ยก็คือ recommend ว่าควรจะต้องมีการตรวจตัวที่เป็น ดี เอส ที เนี่ยอย่างน้อยเนี่ย H กับ R ก่อน ทุกราย คนไข้ ที บี ทุกรายนะคะ แล้วถ้าดื้อตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยก็อย่าลืมตรวจ quinolone ต่อด้วยนะคะ อันนี้เป็นอันที่มีการแนะนำนะคะ ซึ่งถามว่าปัจจุบันเนี่ยที่เป็น rapid diagnostic test ที่ ดับเบิลยู เอช โอ recommend เนี่ยมันก็มีหลากหลายแบบถูกไหมคะมีหลากหลายแบบนะมีตั้งแต่อันที่เป็น low complexity นะซึ่งอันนี้ก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นอันที่เราใช้ค่อนข้างเยอะที่สุดนะคะโดยเฉพาะในโรงพยาบาลสังกัดกระทรวงสาธารณสุขนะก็คือเป็น Xpert นะ cartridge ก็เป็น rifam แต่ถ้าเกิดเป็นอันที่เป็นอันที่ตรวจ ดี เอส ที อื่นๆ ของยาอื่นก็ต้องเป็น cartridge ที่เป็น เอ็กซ์ ดี อาร์ ก็ได้ผลเร็วทำง่าย ไม่ต้องใช้เทคนิคอะไรมากมายนะหรือว่า TrueNat นะคะอันนี้ก็จะเป็นอันที่เป็น two step testing แต่ก็ได้ผลเร็วเหมือนกันนะคะมีอันที่เป็น moderate complexity อันนี้ก็มีเครื่องมือที่ใหญ่โตมากขึ้น อาจจะต้องมีราคาที่แพงขึ้นในการใช้เครื่องนะหรือเป็น high complexity ที่อาจจะต้องใช้คนในการแปลผลต้องมีความเชี่ยวชาญในระดับหนึ่งนะคะซึ่งก็จะเห็นว่ามันก็แล้วแต่ว่าแต่ละที่เนี่ยมีบริบทยังไงบ้างนะคะ ถามว่าข้อจำกัดของปัจจุบันที่เป็น ดับเบิลยู อาร์ ดี นี่คืออะไรนะอันที่หนึ่งเนี่ยคือเนื่องจากว่าการตรวจยีนบางอันเนี่ยเขาก็ตรวจแค่ hotspot region แล้วก็ตรวจแค่ยาบางชนิด ดังนั้นเราจะเห็นว่าตัว ดับเบิลยู เอช โอ recommend recommended diagnostic test ปัจจุบันเนี่ยหลาย ๆ อันเนี่ยก็จะเห็นแค่บาง sens ของยาบางชนิดเท่านั้นนะคะ อันที่สองคือเราก็ไม่เห็น report nucleotide change เราก็จะเห็นแต่ resistant หรือว่า susceptible แค่นั้นเองนะคะ อันที่สามคือเวลาเราทำเนี่ยมันก็จะมีstep เช่นอันแรกจะเห็นแต่ rifam มาแล้วแต่เราเริ่มด้วย test อะไรนะคะ ต้องมาทำ step ที่ สอง ก็จะเห็นยาอื่น ๆ มันไม่ใช่ว่าสามารถจะเห็น resistant ในคราวเดียวนะแล้วก็ยาใหม่ๆหลายอย่าง หรือว่ายาเก่าที่มาใช้ใหม่เนี่ยเราก็ไม่เห็น sens นะคะ ดังนั้นยิ่งปัจจุบันเนี่ยที่ เอ็กซ์ ดี อาร์ definition เปลี่ยนแปลงไปอ่ะก็คือเป็นกรณีที่เป็น isolate ที่เป็น pre เอ็กซ์ ดี อาร์ ที่ดื้อต่อ bedaquiline หรือ linezolid นะอย่างใดอย่างหนึ่ง อันนี้ถือเป็น เอ็กซ์ ดี อาร์ definition ที่เปลี่ยนใหม่ ซึ่งถามว่าเราจะเห็น sens ของ bedaquiline หรือ linezolid หรือเปล่า อันนี้ก็ยาก ดังนั้นการจะวินิจฉัยเรื่อง เอ็กซ์ ดี อาร์ ตอนนี้มันก็เลยดูเหมือนว่าเราจะเห็นหายหายไปทั้งที่เมื่อก่อนเราพอมีเคสบ้างนะคะ อันนี้มันก็เป็นประเด็นประเด็นหนึ่งนะคะ อันนี้เปรียบเทียบเคียงให้ดูนะคะว่าในแง่ของ low moderate แล้วก็ high complexity เนี่ยมันก็มีหลายแบรนด์มากๆนะเราก็อาจจะเห็นว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่ทุกอันจะค่อนข้างเหมือนกันคือ H กับ R นะคะ H กับ R แต่เพียงแต่ว่าอย่าง Xpert ที่เราใช้บ่อยเนี่ยทำ R ไปปุ๊บก็ต้องมี เอ็กซ์ ดี อาร์ อีกอันนึงนะคะ คนละ cartridge กันถ้าซื้อก็ต้องซื้อ สอง อันนะคะ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นอันที่เห็นเห็นอยู่นะคะ Quinolone ก็เกือบทุกอันก็จะเห็นนะคะ amikacin เกือบทุกอันก็จะเห็นเพราะเมื่อก่อนเนี่ยคำว่า เอ็กซ์ ดี อาร์ ของเรามันมีคำว่า amikin กับ quinolone อยู่ด้วย มันก็เลยเหมือนกับเป็นอันที่เขาพยายามจะพัฒนาขึ้น แต่ปัจจุบันเนี่ย definition เปลี่ยนไป test ก็ยังตามไม่ทันนะคะมันก็จะมีประเด็นอยู่นะแล้วก็อาจจะมี external ที่จะเห็นด้วยจาก expert แต่ในขณะที่ phenotypic เนี่ยจะเห็นว่าเราทำได้เกือบทุกอัน นะคะแต่ถามว่าทำได้เกือบทุกอันเนี่ย ก็ไม่ใช่ว่าจะทำได้ง่าย เราก็ต้องมีการพัฒนาอีกยิ่งยาใหม่ๆ มันก็ต้องมีเทคนิคเราได้ disc มาไหมมียาไหมคือมันก็มีประเด็นอยู่นะคะ อันนี้ลองสรุปให้ดูว่าเอ๊ะแล้วอย่างนี้เนี่ยการที่เราเห็น sens อะไรหรือไม่เห็น sens อะไรอ่ะมันมีผลกับการรักษามากน้อยแค่ไหนนะคะ อันนี้ลองสรุปให้ดูว่า character คนไข้เองเนี่ยมันก็มีผลกับการเลือก regimen อยู่บ้างนะหรืออ่าท้องหรือไม่ท้องอ่ะอันนี้เป็น modify nine month นะคะ หรือว่าถ้าเด็กอย่างนี้เราก็ไม่ใช้ six B P A L ที่อาจารย์ mention ไปละนะคะ แต่ว่าในแง่ของ resistant เนี่ย จริง ๆ แล้วเนี่ยถ้าเกิดบอกว่ามีทั้ง Inch A กับ Cat G mutation จริง ๆ เขาก็ไม่ได้แนะนำ nine months นะคะ เพราะว่าจริงๆข้อมูลจาก South Africa เนี่ยจะเห็นว่ามันค่อนข้างดื้อเยอะ แล้วก็ผลการรักษาไม่ค่อยดี แล้วก็อาจจะเป็น predictor หนึ่งที่บอกว่าอาจจะดื้อตัวอื่นเยอะด้วยนะคะ หรือว่า resistant ต่อตัว second line อื่นนะที่ค่อนข้างสำคัญ เช่น clofazimine เนี่ยถ้าเป็น ตัวเดิมที่เป็น H O อยู่ในสูตรเนี่ยอันนี้ก็ไม่ได้แนะนำนะ pre X D R เนี่ยก็คือ six B P A L ได้ M ก็เอาออกนะ X D R ปุ๊บก็ต้องเป็น longer แล้ว เพราะฉะนั้นจะเห็นว่า longer เนี่ยก็จะใช้ได้เกือบหมด แต่เราก็คงไม่ได้อยากใช้ longer แต่แรกนะจริงๆ แล้ว six B P A L เนี่ยดูถ้าได้ถ้ามี available ทั่วไปน่าจะตอบโจทย์นะคะ แต่ตอนนี้มันก็ไม่ได้ available ทั่วไปนะดังนั้นเนี่ยการที่เราจะเลือกเพื่อจะให้ใช้ shorter เนี่ยการที่เห็น sens หรือว่า resistant หลาย ๆ ชนิดเนี่ยมันก็น่าจะมีประโยชน์ นะคะ อันนี้ยกตัวอย่างค่อนข้างจะใกล้เคียงกับสถานการณ์เราเยอะนะคะก็คือเริ่มจากตัวที่เป็น Xpert M T B Rifam ก่อน อาจจะ Ultra หรือเปล่าก็แล้วแต่นะคือถ้าเกิดว่าเราเห็นว่า Rifam sens ปุ๊บ อ่าเราก็ต้องมาตรวจเขาก็บอกว่าต้องเป็น H กับ R ใช่ไหมคะที่เราจะเห็น sens เราก็มาตรวจ X D R ต่อ X D R ต่อปุ๊บเนี่ยอ่าเห็นว่าเป็น resist resistant ต่อตัว isoniazid ต่อ quinolone sens อยู่นะก็เป็น H R T B อ่ะอันนี้เราก็ตรวจเป็นให้เป็น R E Z L ไป แต่ก็อย่าลืมว่าจริงๆ เราก็ยังเอ่อ blind กับยาตัวอื่นอีกหลายตัวที่อยู่ในสูตรนะคะ ซึ่งอันนี้ก็หมายความว่าเราต้องรอ phenotypic ในระหว่างนี้ด้วย นะคะ ซึ่งถ้ามันมีปัญหามันก็ก็อาจจะมีปัญหาในภายหลังก็ได้นะ แต่ว่าถ้า rifam sens ถามว่าคุณไม่ตรวจอะไรต่อเลย คุณให้ H R Z อีก อันนี้ก็ blind กับหลายอย่างเหมือนกัน นะคะ แต่คราวนี้ถ้าเราเห็นว่า resistant ปุ๊บ จริงๆเอ่อไม่ตรวจอะไรต่อเลยนะคะ มาที่เป็น B P A L เนี่ยก็ก็ดูเหมือนจริง ๆ จะได้อยู่ นะจะได้อยู่แต่ว่าจริง ๆ มันก็คือ blind กับยาหลายชนิดมาก แต่ถ้าตรวจ X D R X D R เห็นว่า sens นะก็คือหมายความว่าจริงๆ ไม่ใช่ pre X D R เนี่ยอาจจะใช้เป็น shorter regimen เก้า เดือนก็ได้ ดังนั้นเนี่ยมันก็จะมี criteria อะไรอยู่ที่เราอาจจะต้องใช้ในการที่จะเลือกชนิดของยาหรือว่า regimen ที่เราจะให้นะคะ คราวนี้ถามว่าตัว เอ็น จี เอส เนี่ยมันมีข้อดีคืออะไร ก็คืออันที่หนึ่งคือมันสามารถที่จะ detect resistance กับยาเกือบทุกชนิดในคราวเดียวนะคะในคราวเดียวแล้วก็ได้ผลเร็วนะคะเพราะว่าการตรวจเนี่ยเราสามารถตรวจจาก clinical sample เลยได้นะแต่ว่าบางซึ่งก็จะดีกว่าการที่จะรอให้ culture ขึ้น แต่ก็แล้วแต่ว่า approach ที่เราเลือกนี่คือแบบไหนนะคะถ้าเป็น whole genome approach แบบนี้เราอาจจะต้องตรวจจาก culture ก่อน ก็คือหมายความว่าต้องรอ culture ขึ้นก่อน เพราะว่าไม่งั้นมันก็จะ contaminate กับตัวที่เป็น human genome นะคะในขณะที่ targeted เอ่อ เอ็น จี เอส เนี่ย อันนี้เขาจะมีการ specific ก็คือ amplify ส่วนที่เป็น specific marker อยู่ละ ที่เป็น resistant genes นะคะ ดังนั้นเนี่ยสามารถที่จะตรวจจาก clinical isolate คือหมายถึงว่าจากตัว sample ได้เลยนะไม่ต้องรอที่ตรวจจาก culture นะแต่แล้วก็มีการคนพยายามจะดูว่า เอ๊ะ ถ้าเราใช้เป็น targeted เอ่อ เอ็น จี เอส เนี่ย ก็ดูเหมือนว่าจะย่นระยะเวลาสั้นลงไปประมาณ สอง อาทิตย์ ถ้าเปรียบเทียบกับ whole genome sequencing นะคะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นข้อดีของการที่ทำเป็น targeted เอ็น จี เอส นะคะ แต่ถามว่าโอเคดูน่าใช้ ดูน่าใช้ แต่ workflow เนี่ยเป็นยังไงบ้าง มันก็ไม่ใช่ว่าจะ simple เท่าไหร่นะ เพราะว่า workflow เนี่ย อันนี้เป็นขั้นตอนทั่วๆไป ซึ่งเข้าใจว่าเดี๋ยวทางเทคนิคทางบริษัทคงจะมาพูดอีกทีหนึ่งนะคะ มันก็ต้องผ่าน extraction process ก่อนนะ แล้วก็มา library prep sequencing analysis แต่ละอันนี้ก็จะมี quality ที่จะต้อง control ต้องมีการ train นะคะอย่างเช่นลำดับแรกเลยเนี่ย ถ้าเป็น extraction process เนี่ย แล้วแต่ว่าเราทำจาก clinical หรือว่า culture isolate นะคะ แล้วก็ส่วนนี้ยังไงก็ต้องใช้ biosafety three นะคะ แล้วก็ก็มีการดูเรื่อง quality ของตัว specimen ด้วย ปริมาณก็ต้องมี ดี เอ็น เอ quantity ที่มากพอ แต่ละบริษัทก็อาจจะมี requirement ของตัว ดี เอ็น เอ ที่ต้องการนะคะ อันนี้ก็จะเป็นประเด็นนะ แล้วก็ค่อยมาทำเป็น library prep แล้วก็ sequencing แล้วก็ analysis ซึ่งการที่ทำเป็น เอ็น จี เอส เนี่ยมันก็อาจจะได้ข้อมูลอื่นๆ เพิ่มเติมกว่าเดิมนะคะ เช่นเราอาจจะเห็นลักษณะของการ mutation หรือว่า resistant รูปแบบอื่นๆนะ เราอาจจะเห็น heteroresistant เห็นการที่เป็น mixed population ของตัวเชื้อ หรือว่า lineage นะคะของตัวที่เป็นเชื้อนะคะปัจจัยอะไรบ้างที่อาจจะมีผลกับ data quality นะ อันนี้จริงๆ ถ้าเกิดว่าเราเห็นเราจะเห็นว่า สอง อันหลักๆ เลยก็คือปริมาณเชื้อนะถ้า เอฟ บี smear บวกเนี่ย อันนี้ดูเหมือนจะ complete profile sequencing ก็คือหมายความว่าสามารถจะ amplify ได้ประมาณสัก สิบสาม ยา สิบสาม ชนิด partial นี่อาจจะสัก สิบ ชนิดเป็นต้นนะ ดังนั้นเนี่ยตัวที่เป็น smear positive อันนี้ดูจะดียิ่ง smear บวกเยอะๆ อันนี้ก็หมายความว่าโอกาสที่จะ success ในการ amplification ให้เยอะนะ หรือบางคนอาจจะดูที่ ซี ที value ยิ่ง ซี ที value ต่ำๆ เช่นต่ำกว่า ยี่สิบแปด อันนี้เป็น single copy เป็น multiple นะคะ ดังนั้นดูเหมือนถ้าต่ำกว่า สามสิบสอง เนี่ย อันนี้ก็อาจจะดู success ในการที่จะ amplify ดังนั้นมันก็มีประเด็นที่จะต้องดูในการที่จะไปใช้ในแต่ละครั้งเหมือนกันนะ อันนี้เป็นตัวอย่างอันนี้เป็น list ให้ดูว่าของ ดับเบิลยู เอช โอ ที่เขามีการ approve นะคะว่าแบรนด์อะไรบ้างที่อาจจะใช้ได้ ก็มีทั้ง Deprex อันนี้ก็เป็น การใช้ระบบที่เป็น Illumina sequencing นะแล้วก็อันที่เป็น Oxford Nanopore Technology อันนี้ก็จะเป็นอันนี้เดี๋ยวจะพูดถึงนะซึ่งยาแต่ละชนิดเนี่ยก็อาจจะของแต่ละแบรนด์เนี่ยอาจจะมีการ approve ของยาแต่ละชนิด แต่ว่าณจุดนี้ มันมีข้อมูลแค่นี้ แต่หมายความว่าต่อต่อไปก็อาจจะมีการ approve ยาเพิ่มเติมมากขึ้นในแต่ละบริษัทนะคะ อันนี้เปรียบเทียบให้ดูเฉยๆนะคะของสองบริษัทนะเราจะเห็นว่าขั้นตอนมันคล้ายๆกันนั่นแหละนะเพียงแต่ว่าอาจจะมีความเร็วช้าของแต่ละขั้นตอนที่แตกต่างกันไป หรือความทำง่ายสามารถใช้ได้กับทุกอย่าง หรือว่า เป็นเทคโนโลยีแบบนี้ อันนี้เป็น Illumina sequencing อันนี้เป็น Oxford นะคะก็จะมีขั้นตอนหรือระยะเวลาที่แตกต่างกันไปนะอันนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกใช้แบบไหนนะคะ อันนี้mention นิดหนึ่งของอันที่เป็น โอ เอ็น ที นะจริงๆไอตัว Nanopore Sequencing Flow Cell หรือว่า Minion เนี่ยคือมันเป็นส่วนที่เป็นโปรตีนนะแล้วก็เป็นตัวโปรตีนเนี้ยมันก็จะมีทั้งหมด ห้าร้อยสิบสอง channel แต่ละ channel ก็จะมี nanopore ประมาณ สี่ อัน เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นแผ่นโปรตีนแผ่นหนึ่งที่มีประมาณ สองพันสี่สิบแปด nanopore นะและตัวแผ่นเนี้ยมันก็จะไปติดอยู่กับตัวที่เป็น sensor chip ตัวติดกับ polymer membrane ก่อน ซึ่งอันนี้จะเป็นตัวที่ต้านกระแสไฟฟ้า แล้วก็ไปติดกับตัว sensor chip กับ ASIC นะหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีมอเตอร์โปรตีนซึ่งเป็นตัวแยกสาย double strand หรือว่าตัว double strand ดี เอ็น เอ หรือว่า อาร์ เอ็น เอ เนี่ยให้เป็นสายเดี่ยว นะแล้วก็ประจุไฟฟ้านี้ก็จะวิ่งจากลบมาเป็นบวกนะดังนั้นเนี่ยหลังขณะที่วิ่งไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะมีการแปลผลนิวคลีโอไทด์แต่ละอันตาม current ที่เห็นเปลี่ยนแปลงไปนะคะอันนี้ให้ดูตัวอย่างนะว่ามันก็จะเป็นแบบนี้ลักษณะก็คือจะเห็นเป็นเหมือนกับ แยกสายมาปุ๊บก็จะมีออกมาเป็นแบบนี้นะตัวมอเตอร์เอนไซม์ก็เป็นตัวปรับ ในขณะที่ออกมาเป็นสายปุ๊บมันก็จะมีการ อ่านผลนิวคลีโอไทด์เป็นอันๆไปนะก็จะเห็นนิวคลีโอไทด์ที่ออกมาเป็น real time นะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะให้ดูตัวอย่างของ report ที่เป็นของตัว Oxford Nanopore นะคะเขาก็จะออกมาเลยว่ายาชนิดไหนนะ gene mutation ที่เห็นเป็นอะไรนะ region นี่คือ region อะไร แล้วก็ variant คืออะไรนะแล้วก็แปลออกมาเลยว่า resistant หรือเปล่านะแต่เขาจะไม่มีคำว่า susceptible เพราะว่าการที่ไม่เห็น resistant ก็บอกว่าไม่ detected แต่ไม่ได้บอกว่า susceptible นะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าตัว variant calling นี่คืออะไรบ้างนะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะที่เห็นนะคะ ซึ่งถามว่าอันนั้นเนี่ยเขาใช้อ้างอิงตามอะไรนะอันนี้ก็อ้างอิงตามแคตตาล็อกที่เป็น mutation ของตัว ดับเบิลยู เอช โอ ที่ออกมาเป็นปีที่แล้ว อันนี้เป็น second edition นะซึ่งเขาก็มีการอัปเดตจาก first edition ก็คืออาจจะใช้ปริมาณ isolate ที่เพิ่มขึ้นนะจากทั่วทุกทวีปทั่วโลกนะคะอันนี้ก็มีการอัปเดตไปเมื่อปีที่แล้วนะซึ่งอันนี้ก็มีการให้ดูว่าเอ๊ะของ edition เนี้ยเขาเก็บ isolate ที่มันมีความดื้อต่อยาแต่ละชนิดได้มากน้อยแค่ไหนนะเช่น rifam อาจจะเก็บได้เพิ่มขึ้นจากสัก ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เป็น สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ isoniazid เก็บได้เพิ่มขึ้นหน่อย etham ก็เพิ่มขึ้นนิดนึง พี แซด เอ สัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ levoflox ก็เพิ่มขึ้นนิดหน่อย bedaquiline เนี่ยของเดิมเนี่ยเคยมี isolate ไม่ค่อยเยอะประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ตอนนี้ก็ อันนี้เป็น ดับเบิลยู เอช โอ dataset นะคะ สี่สิบเอ็ด เปอร์เซ็นต์ คือมี isolate ที่ดูเพิ่มขึ้นนะ linezolid อยู่ยังไม่เยอะเท่าไหร่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์นะ clofa ก็อาจจะเพิ่มขึ้นนิดหน่อยเป็นสัก สี่เปอร์เซ็นต์อื่นๆก็ใกล้เคียงเดิม ดังนั้นเนี่ยอันนี้เขาก็พูดว่าโอเค edition นี้ของเขาเนี่ยเขาก็มีข้อมูลที่เป็น isolate จากหลายที่เนี่ยเพิ่มขึ้นนะคะ โดยที่เขาก็จะมีการแบ่ง mutation ออกมาเป็น tier หนึ่ง tier สอง อันนี้ก็จะเป็นตำแหน่งหรือเป็น mutation region ที่เขามีการ mention นะคะ ซึ่งเขาก็จะมีการเกรดนะ อันนี้เป็นหลักการการเกรดก็คือว่า โอเค ถ้ามี mutation ที่ graded อยู่ในแคตตาล็อกนี้อ่ะบอกว่าเป็น associated กับ resistant แต่ถ้าไม่อยู่ในแคตตาล็อกนี้ แต่ว่ามัน apply กับ additional grading rule ได้ อันนี้ก็อยู่ในกลุ่ม สอง หนึ่ง กับ สอง นี่บอกว่าเป็น resistant นะคะ แต่ถ้าอื่น ๆ ที่เป็น final เลยก็จะเป็น uncertain significance กับ not marker ของ resistant แต่ข้อมูลจุดนี้เขามีแบบนี้ ดังนั้นเนี่ยในนี้จะไม่มีคำว่า susceptible นะคะ จะเป็นแค่ว่า resistant ไม่แน่นอนกับไม่เห็นว่ามี resistant นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างให้ดูอย่างเช่น rifampicin นะ มันก็จะมี list ของตัวที่เป็น gene region แล้วก็ตัว variant นะ แล้วก็จะมีบอกว่า โอเค sens เท่าไหร่ spec เท่าไหร่ positive predictive value เป็นยังไงบ้าง initial grading เป็นยังไงนะ มี additional grading rule หรือเปล่า แล้ว final เนี่ยคือแปลผลว่าเป็น associated กับ resistant หรือไม่นะคะ อันนี้อาจจะดูเลอะๆหน่อยนะคะ แต่ก็คือสรุปว่าสรุปว่าเขาเอาเกรดหนึ่งกรุ๊ปหนึ่งกรุ๊ปสองเนี่ยที่บอกเป็น marker resistant เนี่ยเอามาดูว่า sens spec สามตัวเลขนี้คือ sens spec positive predictive value นะคะว่าดีหรือไม่ดีนะคะ เราจะเห็นว่าจริงๆ sens เนี่ยมันก็มีความ vary แตกต่างกันไป R ดีสุด H ก็ค่อนข้างดีมาก เก้าสิบ ต้นๆ แต่ทุกอันก็ไล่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 ลงมานะคะ ก็คือ etham อาจจะสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พี แซด เอ ก็ราวๆ ใกล้ๆกัน quinolone ค่อนข้างดี แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะ bedaquiline ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ linezolid ก็ยิ่งต่ำกว่าอีก clofazimine ไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ คือจะดูต่ำกว่าเยอะ อื่นๆ ก็อยู่ที่ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่าทุกอันจะเหมือนเหมือนกันคือสเปคสูงมาก หมายความว่าอะไร สเปคสูงมากก็คือหมายความว่าถ้าบอกว่า detected อันนี้น่าจะของจริง ไม่น่าจะ false positive นะคะ แต่ถ้าบอกว่าไม่เห็นว่า detected อันนี้ก็ไม่ได้บอกว่าไม่มีนะคะ ดังนั้นวิธีการใช้เนี่ยเราก็อาจจะต้องดูว่าเราจะใช้ในลักษณะไหนนะคะ ดังนั้นเวลาถ้าบอกมี detected เนี่ยก็ให้คิดไว้ก่อนว่าที่คงน่าจะมีการดื้อนะคะ อันนี้เขาก็มีการรวบรวม accuracy โดย ดับเบิลยู เอช โอ นะคะว่า เอ๊ะ จากหลาย ๆ ข้อมูลหลาย study ที่เขาดูเนี่ย ซึ่งยาแต่ละอย่างมันจะมี study ที่มากน้อยแตกต่างกันไปนะคะ ก็จะเห็นว่าจริง ๆ ถ้าเป็น pulmonary ที บี ที่เป็น bacillary confirm เนี่ยค่อนข้าง sens ดีเลยนะ คือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป แล้วก็สเปคดีมากคือ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป แต่ถ้าเป็น อาร์ อาร์ ที บี เนี่ย ก็คือยังดีมากอยู่สำหรับ first line แล้วก็บวกกับ quinolone แต่ถ้าเป็นอันที่เป็นยาใหม่ๆเนี่ยอาจจะตกอยู่ที่สัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่สเปคก็คือดีมากเช่นกัน ดังนั้นก็จะคล้ายๆกับเมื่อกี้ที่สรุป ก็คือหมายความว่าถ้าเราบอกว่าเห็น detected โอเค แต่ถ้าไม่เห็น detected นี่ไม่ได้บอกว่าไม่ได้ดื้อ อันนี้ก็อาจจะต้องขึ้นอยู่กับประวัติที่คนไข้มีด้วยนะคะ ดังนั้นเขาก็เลยมีการสรุปว่านี้ดูน่าจะ accurate ในระดับหนึ่ง แต่ถามว่าเวลาที่เราไปใช้ในการ management กับคนไข้เนี่ย มันก็ต้องพิจารณาหลายประเด็นใช่ไหมคะ เช่น เเรามีอะไรอยู่ เราตั้งต้นจากอะไร ปัจจุบัน molecular testing เราเริ่มจากอะไรนะคะ แล้วก็ lab network ที่เราใช้เนี่ยคือเป็นยังไงบ้าง ลิงก์ระหว่างการตรวจเบื้องต้น periphery กับ central เนี่ย เรามีการ refer specimen ยังไงบ้างนะคะ structure เป็นยังไงนะคะ แล้วก็คนไข้ volume ที่เราใช้เนี่ยในตำแหน่งนั้นๆเราใช้เยอะน้อยแค่ไหนนะคะ แล้วก็หมอเนี่ยมีการ empiric treatment มากแค่ไหนนะคะ อันนี้ก็เป็นประเด็นที่อาจจะต้องพิจารณานะ ประโยชน์นี้เราเห็นอยู่แล้วนะคะ แต่ว่า challenge มันก็มีอยู่นะคะ เพราะว่ามันต้อง install ระบบนะคะมี training ซึ่งอออย่างอย่าง training อันนี้เนี่ยคนที่ contact ด้วยนี่ก็เขาก็ train มาจากสิงคโปร์เหมือนกันนะคะ แล้วก็เหมือนก็ต้องมา train คนของเราทีนึง cost นี่มันก็มีหลายประเด็น มีทั้ง reagent มี consumable ตัว flow cell นะคะ flow cell มันก็มีหลายขนาดนะคะ ซึ่งเมื่อกี้ที่พูดถึงก็จะมีแบบขนาด ห้า ขนาด เก้า ขนาด ยี่สิบสี่ คราวนี้ถ้า volume ที่เรามีเนี่ยมันไม่ได้เยอะ ก็แปลว่าเราต้องรอ ถ้าต้องรอก็ต้องเป็น take time ดังนั้นสิ่งที่คิดว่าเร็วก็อาจจะไม่ได้เร็วนะคะ อันนี้ก็เป็นประเด็นนะ แล้วก็ data management ยังไง จะ storage ยังไง ต้องมีอินเทอร์เน็ตตลอด คอมพิวเตอร์ต้อง high spec ประมาณเครื่องละแสนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันก็จะมีประเด็นอะไรแบบนี้อยู่ ซึ่งข้อดีก็มีแต่ข้อที่ประเด็นที่ต้องเอ่อที่ต้อง concern ก็มี อันนี้เขาก็มีการเหมือนพยายามที่จะดู cost ที่สัมพันธ์กับตัว เอ็น จี เอส ที เอ็น จี เอส ที่อันนี้เป็น โอ เอ็น ที นะคะ ให้ดูว่ายิ่งทำ specimen เยอะมันก็ยิ่งถูก อันนี้เป็นธรรมดาอยู่แล้วนะยังเหลือเหลือสิบอ๋อเหลือสิบนาทีหมายความว่าไม่ต้องเร่งก็ได้ใช่ไหมคะอ๋อไม่ต้องเร่งก็ได้ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาจะได้กินข้าวกันเร็วนิดนึง <laughs> เร่งจนชิน <laughs> ก็คือถ้ายิ่งทำเยอะ อันนี้ก็ยิ่งถูกนะก็ดีอันนี้ดูเหมือนว่าประมาณสัก แปดสิบ ยู เอส ดอลลาร์ถ้าทำ ยี่สิบสี่ sample ก็ซึ่งประมาณสัก สองพันสี่ร้อย สองพันห้าร้อย นะแต่ก็ไม่แน่ใจอันนี้ก็คือเป็น calculation ที่เขาบอกว่าโอเค run ประมาณสัก แปด sample ต่อ run แล้วก็มีการ reuse flow cell นะจริง flow cell นี่มัน reuse ได้นะคะ คือถ้าเป็นแต่อันเล็กสุดเนี่ยจะ reuse ไม่ได้ อันใหญ่กว่านั้นจะ reuse ได้ อาจจะ reuse ได้ประมาณ สามถึงสี่ ครั้ง ดังนั้นถ้าเรา reuse ได้ก็น่าจะถูกลงนะคะ แต่ว่าถ้าจะทำเป็น case by case เนี่ยมันน่าจะแพงนะคะ น่าจะแพง ในแง่ cost effectiveness เขาก็มีคนพยายามดูนะคะว่า เอ๊ะ มัน cost effective ไหมนะ อันนี้เป็น ดับเบิลยู เอช โอ เขาทำ modeling study ว่าลองทำดูว่าทำ ที เอ็น จี เอส เป็น initial test เลยของ ดี เอส ที initial test เลยนะคะ กับคนไข้ทุกคนเลยนะคะ ที่เป็น confirm ในอันนี้เขาทำในประเทศที่ค่อนข้าง high เอ็ม ดี อาร์ ที บี นิดนึงก็คือในจอร์เจีย แต่จริงๆ จอร์เจียเนี่ยเคส เอ็ม ดี อาร์ ที บี น่าดูไม่ค่อยเยอะ แต่ที่เยอะน่าจะเป็น ตัว rate ของ เอ็ม ดี อาร์ ที บี ในเคสใหม่มากกว่า ซึ่งอันนี้ก็ขึ้นไปถึงประมาณสัก สิบสองเปอร์เซ็นต์นะอันนี้เขาก็พบว่าจริงๆ อาจจะบอกว่าคุ้มถ้าเกิดมี willingness to pay threshold เนี่ยสามเท่าของ จี ดี พี ซึ่งถามว่า จี ดี พี เท่าไหร่ หกพันหกร้อย สามเท่า จี ดี พี ก็คงไม่ต้องคิดละแค่นี้ก็ดูน่าจะแพงมากละนะคะ อันนี้ก็คงน่าจะไม่ไหวนะเขาก็เลยบอกโอเค ถ้างั้นทำเป็น replacement ของตัว universal D S T นะในคนที่เป็น อาร์ อาร์ ที บี จะคุ้มไหมนะคะก็คือหมายความว่าเห็นว่า อาร์ อาร์ ละ แล้วเราก็ทำ ที เอ็น จี เอส แทน culture นะคะถามว่าคุ้มไหม เขาบอกว่าเออถ้าในอินเดียเนี่ยดูคุ้ม อันนี้ไม่สนใจ ดับเบิลยู ที พี อินเดียนี่มี เอ็ม ดี อาร์ ที บี ประมาณแสนกว่าคนต่อปีนะประมาณสักเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ของ เอ็ม ดี อาร์ ที บี ทั่วโลก ประเทศเราคงไม่ใช่เช่นนั้นนะดังนั้นอันนี้คงไม่น่าจะใช่ของเรานะ effectiveness ก็โอเคใน South Africa ซึ่งประมาณ สาม เท่าของ ดับเบิลยู ที พี South Africa อาจจะมี เอ็ม ดี อาร์ ที บี ต่อปีสัก หกพัน กว่าราย ของเราน่าจะสัก สองสามพัน รายมั้งคะอาจารย์ใช่ไหมคะ ไม่ถึงของเราน้อยกว่านั้น ของเราอาจจะดูเหมือนเยอะแต่ไม่ได้เยอะนะคะ อันนี้ก็ต้อง สาม เท่าของ ดับเบิลยู ที พี นะคะ แต่ว่าถ้าในจอร์เจียนี่ไม่คุ้มเลย แต่ว่าจะคุ้มมากกว่าเดิม ถ้าเกิดว่าเป็น multi disease testing หมายความว่าคุณซื้อเครื่องไป เครื่องนี้ใช้กับการอื่นด้วย แล้วก็ใช้กับการนี้ด้วย อันนี้ดูอาจจะคุ้มกว่า อันที่สองปริมาณคนไข้เยอะ ดังนั้นเนี่ยมันก็ไม่ใช่เทคโนโลยีที่น่าจะใช้กับ periphery ได้อยู่ละ น่าจะต้อง centralized lab นะ ถ้าเป็นกระทรวงก็อาจจะต้องสคลอะไรประมาณนี้นะ หรือไม่ก็ใน university นะ อันที่สามก็คือถ้าการผลอันนั้นมันมีผลที่จะทำให้หมอเนี่ยปรับเปลี่ยนการรักษา อันนี้ดูน่าจะคุ้มนะคะ ซึ่งในความเป็นจริงถามว่าเป็นอย่างนั้นไหม มันอาจจะไม่ใช่ เพราะว่าเรานี่ก็จะเป็น empiric treatment อยู่ละ เรามีguideline มีอะไรของเราอยู่ละนะคะ เพียงแต่ว่าในช่วงระหว่างรอนู่นรอนี่เนี่ย มันอาจจะเป็น selected case อันนี้อาจจะเกี่ยวมีประโยชน์ อันนี้ลองให้ดูว่าถ้าเป็นของแบบทดแทนตัวที่เป็น อาร์ อาร์ ที บี ก็น่าจะเป็นประมาณนี้ ตรงจุดตรงกลางเนี่ยค่ะ ก็คือถ้าเกิดว่าเป็น เอ็ม ที เอ่อเห็นอยู่แล้วว่าอันนี้เป็น rifam resist ปุ๊บ อ่ะ อันนี้ค่อยมาทำเป็น ดี เอ็น เอ extraction แล้วก็ทำ ที เอ็น จี เอส นะ ในระหว่างนั้นก็ทำ culture ไปด้วยกัน แล้วก็จะเห็น phenotypic นะ ซึ่ง phenotypic เราก็อาจจะเห็นทั้งหมดหรือไม่หมดก็แล้วแต่ มันแล้วแต่ที่ด้วยบางที่อาจจะทำ bedaquiline กับ linezolid ไม่ได้นะคะ แต่อย่าลืมว่าถ้าเราต่อมาจาก Xpert นี่เราต้องเก็บ specimen ใหม่ เพราะว่า Xpert ไม่มี specimen อะไรเหลือนะคะ แต่ว่าถ้าคุณเริ่มมาจากอันอื่นที่เป็นอันอื่นที่อย่างเช่น อย่างศิริราชจะใช้เป็นอีกเป็น Omniplex เป็น Anyplex อะไรเงี้ย ซึ่งอันนี้ก็จะมี ดี เอ็น เอ เหลือนะ เราจะเห็นทั้ง เอช อาร์ ตอนแรกก็ไม่ต้องเก็บใหม่ ดังนั้นเนี่ยเราเหมือนจะดูดู flow นี้เหมือนง่ายนะ แต่ว่าในความเป็นจริงคือ แปลว่าคุณจะต้องเก็บเผื่อไปเลยสอง specimen สาม specimen ก็แล้วแต่นะคะ อันนี้ก็จะจบที่จุดนี้นะคะ โดยสรุปก็คือในแง่ของ เอ็น จี เอส เนี่ย ดับเบิลยู เอช โอ ก็ support การใช้นะคะของตัวที่เป็น targeted เอ็น จี เอส ในการ detect ที บี เอ่อ resistant ต่อตัวที่เป็น ที บี อันนี้เพื่อที่จะ guide clinical decision making นะคะ อันที่สองตัว targeted เอ็น จี เอส ก็ไม่ได้ replace ตัวที่เป็น current ดับเบิลยู เอช โอ recommended เอ่อ diagnostic test นะคะ คือไม่ได้ replace Xpert หรืออะไรทั้งสิ้น เพราะว่ามันยังคงเป็นอันที่ทำได้ง่าย ถูกกว่า แล้วก็สามารถทำใน periphery ได้นะดังนั้นก็ไม่ได้ replace นะอันที่ สาม คือ phenotypic ปัจจุบันเนี่ยโดยเฉพาะสำหรับยาที่เป็นยาใหม่ หรือว่ายาเก่าที่มาใช้ใหม่ก็ก็ยังจำเป็นนะคะเพราะว่าจริงๆ T N G S ก็ไม่ได้มี sensitivity ที่มากขนาดนั้นนะดังนั้นจะ replace เลยส่วนตัวก็ไม่ไม่คิดว่าจะ replace ได้ เพียงแต่ว่าถ้าได้เร็วก็น่าจะช่วยในการลด transmission ถ้าเราสามารถจะปรับเปลี่ยน regimen ได้ดีนะคะแล้วก็สุดท้ายคือ cost effective หรือเปล่า อันนี้ก็ขึ้นกับ context หรือก็บริบทของแต่ละที่นะคะ ก็คงจบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ